สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นเสื้อของงานวิ่งโพตากครับ วันที่ 15 สิงหาคม ปีนี้นะครับ ไม่เลื่อนแน่นอนครับ คนที่ติดต่อมาเป็นนักวิ่งครับ ที่เฟซ สระเอฟอฟัน ทอทอทงนะครับ แล้วก็ วอวงแหวนรอเรือพี่เฟสวอนะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่เพจโพตากงานวิ่งโพตากมี 3 ระยะครับ 42 มาราธอนแล้วก็มี 10K ฟันรัน งานนี้นะครับบอกเลยว่าเอารายได้ทั้งหมดเนี่ย ไว้อุดไว้ช่วยเหลือไว้เป็นงบประมาณช่วยเหลือวัด แล้วก็โรงเรียนแถวแถวโพตากนะครับ แล้วก็อยากให้คนเนี่ย ออกกำลังกัน แล้วก็สร้างความสามัคคีแล้วก็หารายได้ ให้คนในโพตากเองมีรายได้นะครับ เป็นงานวิ่งที่มี3ระยะเท่านั้นครับ ที่บอกได้เลยก็คือใครที่สนใจสมัครได้เลย ไม่ต้องกังวลครับ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเขาเป็นคน บอกมาเองเลยครับ แล้วก็มีในเพจเลยครับ บอกว่าไม่เลื่อนครับ ไม่เลื่อนแน่นอน ไปดูในเพจได้ วันที่ 15 สิงหาคมนี้ครับ สมัครได้เลยหรือโอกาสไปเที่ยวกันใครไปครับ เจอกันครับ ผมไปแน่นอนครับถ้างานไม่เลื่อนผมไปแน่นอนนะครับ อยากไปหนองคายมากนะครับ ครับสู้ๆครับทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วย